สวัสดีค่ะทุกคนนกนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว คลิปที่แล้วนกพูดเรื่องการตอบแทนบุญคุณของคุณแม่นะคะ วันนี้นกอยากจะเล่าเรื่องคุณพ่อให้ฟังค่ะ ซึ่ง คุณพ่อเนี่ย คุณพ่อที่แท้จริงของนกเนี่ยได้เสียชีวิตไปตั้งแต่นกอายุสิบขวบนะคะ แล้วคุณพ่อคนใหม่คือคุณพ่อบุญธรรมของนกเนี่ยได้อยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่นกอายุสิบสองปี ก็อยู่กันมาตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ที่สำคัญน่ะคุณพ่อเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณแม่เกือบยี่สิบปี แต่ความความความดีของคุณพ่อเนี่ยได้มีมีชัยชนะเหนือทุกอย่างนะคะ เพราะว่า คุณพ่อเป็นคนที่มีความเมตตามาก แล้วก็มีความรักต่อคุณแม่มาก ซึ่งพิสูจน์ให้พวกเราลูกๆได้เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นพ่อพระของครอบครัว ทำไมนกถึงเรียกว่าพ่อพระ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้รักคุณแม่ที่หน้าตาอายุหรือฐานะ แต่รักด้วยจิตใจที่รักอย่างบริสุทธิ์ และรักที่จะเป็นคู่ชีวิตไปตลอด ชั่วนิรันดร์คุณพ่อไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปหาใครหรือว่าไปสนใจคนอื่น ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อที่ว่าได้อยู่กับคุณแม่ แล้วก็เวลาเดินนะคะ คุณพ่อจะไม่เคยปล่อยให้คุณแม่เดินตามหลังหรือเดินนำหน้า เขาจะเดินเคียงคู่กันค่ะ แล้วหลายหลายครั้งนกจะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเอาใจใส่คุณแม่มาก ทีนี้ขอเล่านิดหนึ่งค่ะว่า คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน ลูกทั้งสองคือ ตัวนกเองกับน้องชายเนี่ยต่างก็แยกย้ายไปอยู่ต่างหาก แต่นกเนี่ยจะอยู่ไกลไกลมาก ก็น้องน้องชายซึ่งครอบครัวของน้องชายก็อยู่ใกล้คุณแม่ก็จะคอยดูแลคุณแม่และคุณพ่อ ทีนี้ว่าในความเจ็บป่วยถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่ผ่านมาของนกกันนะคะ คุณแม่ของนกเนี่ยจะเจ็บป่วยบ่อยมาก แล้วก็ถึงขั้นจะเสียชีวิตมาหลายๆครั้ง แต่ทุกๆทุกๆอย่างที่คุณแม่ได้ผ่านพ้นมาเนี่ย เป็นการเอาใจใส่ดูแลที่ยอดเยี่ยมและจริงใจของคุณพ่อค่ะ ทำไมคุณพ่อทำได้ขนาดนั้นคะ เพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติศรัทธาในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน แล้วก็มีความเมตตาที่ไร้ขีดจำกัดต่อคุณแม่ ซึ่งหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราคิดว่าในวัยที่ต่างกันเช่นนั้น หรือว่า ความเจ็บป่วยที่เรื้อรังเนี่ย คนบางคนก็คงจะทอดทิ้งกันไปแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ใช่ในประเด็นของคุณพ่อของนกนะคะ คุณพ่อของนกเนี่ยดูแลคุณแม่ในทุกกรณีค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องสุขภาพอาหารการกินจิตใจ สิ่งสำคัญที่คุณพ่อทำอยู่เสมอก็คือเมื่อเห็นคุณแม่ป่วยหนักเนี่ย ก็จะสวดมนต์ หรือไม่ต้องไม่ต้องป่วยหนักอะค่ะ ถ้าเห็นคุณคุณแม่ไม่ค่อยสบาย คุณพ่อก็จะสวดมนต์ด้วย คือณทันทีนั้นบางครั้งเนี่ยเหมือนตอนที่นกได้กลับมาบ้านหนนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยนกดูแลคุณแม่เหมือนดูแลห่างๆนะ ขนาดนกคิดว่านกจะมาทำอย่างใกล้ชิดเนี่ย แต่คุณพ่อทำได้ใกล้ชิดกว่าค่ะ ถ้าคุณพ่อเห็นอาการคุณแม่ไม่ค่อยดีเนี่ย ก็จะเปิดตู้พระทันทีเลยค่ะ บางครั้งสวดเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยมีสุขภาพที่ฟื้นฟูโดยเร็ว แล้วก็ได้เจอหมอดียาดี ซึ่งก็ได้ผลนะคะ เพราะว่า หลังจากที่คุณพ่อสวดมนต์ให้คุณแม่แต่ละครั้งเนี่ย เหตุการณ์ก็จะทำให้เรา คุณพ่อได้ มีวิธีที่จะช่วยให้คุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะ ทีนี้ความศรัทธาที่ที่จริงใจ ความรักที่จริงใจไร้ขีดจำกัดของคุณพ่อนั้นเนี่ย ก็มีชัยชนะเหนือทุกอย่างค่ะ เพราะว่า พวกเราซึ่งเป็นลูกเนี่ยก็ได้ให้ความเคารพรักคุณพ่อด้วยความจริงใจและขอบคุณ แล้วก็ทำให้เรา เข้าใจว่า ในความรักเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือเงินทองนะคะ ความรักที่แท้จริงเกิดจากจิตใจที่ ปรารถนาเห็นอีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข ซึ่งนกอยากจะ ยกตัวอย่างของคำชี้นำของอาจารย์นิเคดะอีกนะคะ สิ่งอาจารย์นิเคดะได้กล่าวไว้ว่า สิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคู่คือลักษณะท่าทีที่เรียกว่าการใคร่ครวญ โดยยืนอยู่ในฐานะของอีกฝ่ายหนึ่ง ความรักคือสิ่งที่ถูกฟูมฟักให้เติบโตขึ้น ท่ามกลางความเข้าอกเข้าใจ กันและกัน ในขณะที่สองดวงใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ชีวิตที่สดใหม่จะฟื้นคืนขึ้นมาได้อย่างเสมอแน่นอน ค่ะ นี่ก็คือยืนยันนะคะว่า ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ของนกเนี่ยก็เป็นอย่างที่อาจารย์ดิเคดะ ได้เขียนไว้เลยค่ะ เพราะว่าท่านทั้งสองมีความรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีนะคะ ซึ่งพวกนกเนี่ยคิดว่าพวกเรามีบุญมากค่ะ ที่เรามีคุณพ่ออยู่ในครอบครัวของเราและอยู่ในชีวิตของเรา โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย ทำให้พวกเราได้เห็นว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยและบุญวาสนาที่แท้จริงนั้นคือการมีคู่ครองที่มีความรักและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะ คุณพ่อได้พูดกับนกเสมอว่า จะอยู่กับคุณแม่ไปจนถึงที่สุด โดยจะ คือคือเวลาคุณแม่ป่วยมากๆคุณพ่อก็จะทำใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าแกรู้สึกสงสารและรักคุณแม่มากซึ่งก็พิสูจน์ได้และตอนนี้นกได้มาอยู่ที่บ้านและได้มาเห็นความจริงค่ะคือเมื่อก่อนนี้การคุยกันเราก็จะคุยกันจาก มือถือใช่ไหมคะแต่นี้มาใช้ชีวิตอยู่วันนี้ครบหนึ่งเดือนที่นกมากลับมาอยู่กับคุณแม่นะคะก็ได้เห็นว่า มันไม่ใช่แค่คำพูดอะค่ะสิ่งที่คุณพ่อกระทำคือลักษณะและจิตใจที่ท่านกระทำค่ะจึงอยากจะทำคลิปนี้มาเพื่อขอบคุณคุณพ่อนะคะ และนกอยากจะบอกอีกนิดนึงนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยได้ปฏิบัติศรัทธาเคียงคู่กับคุณแม่มาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะท่านทั้งสองได้ ต่อสู้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติศรัทธามาด้วยกัน ซึ่ง อีกนิดนึงอยากจะเล่าก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนมีการศึกษาน้อยมากคือจบไม่ถึงชั้นประถมสี่อะค่ะ แต่ด้วยการได้ปฏิบัติศรัทธาในระบบการของสมาคมสร้างคุณค่าแห่งประเทศไทย คุณพ่อได้มีหน้าที่ดูแลสมาชิกและก็ศึกษาธรรมะ ทำให้ท่านเนี่ยฝึกฝนตัวเองจนสามารถทุกวันนี้นะคะท่านสามารถที่จะบรรยายธรรมะได้อย่างถูกต้องลึกซึ้งและก็สนุกสนานค่ะ ซึ่งเป็นที่ประทับใจของทุกๆคนซึ่งนกก็จะพยายามบ่อยๆอะค่ะ บ่อยๆนะคะที่นกได้ โทรมาคุยกับคุณพ่อให้ท่านบรรยายการ พุทธธรรมในบทต่างๆให้ฟังซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจได้ลึกซึ้งซึ่งตรงนี้ก็คือความมหัศจรรย์อีกข้อหนึ่งของครอบครัวนกนะคะคือว่าเราปฏิบัติศรัทธาร่วมกันแล้วก็เห็นชัยชนะในชีวิตด้วยกันด้วยการส่งเสริมกำลังใจและการฝึกฝนและเปลี่ยนแปลง สภาพชีวิตและสภาพ จิตใจของเราด้วยพุทธธรรมอะค่ะค่ะก็วันนี้คงแค่นี้นะคะขอให้ทุกทุกทุกคนมีความสุขจากการปฏิบัติศรัทธาแน่นอนอยู่แล้วค่ะไม่ต้องขอคือทุกคนที่ปฏิบัติศรัทธาในนัมเมียวโฮเร็งไกเคียวจะต้องมีความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ